สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูเครื่องปอกสายไฟรุ่น เจ็ดสิบ นะครับ เครื่องตัวนี้สามารถ ปอกสายไฟได้ขนาดเล็กสุดคือ สิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ขนาดใหญ่สุดคือ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียว ตัวเครื่องส่วนประกอบหลักๆ ก็จะมีต้นกำลังเป็นมอเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ใช้กับไฟบ้านได้เลย ส่วนต่อมาก็จะเป็นชุดขับเคลื่อนชุดเกียร์นะครับ ชุดขับเคลื่อน แล้วก็จะมีชุดใบมีด ชุดใบมีดจะมีใบมีดสองใบนะครับ รุ่นนี้ ด้านหน้านี้จะเป็นชุด รางประคองสายไฟนะครับ ตัวนี้จะสามารถปรับ ปรับเข้าปรับออกให้เล็กใหญ่ตามขนาดของสายไฟที่ เข้าไปในเครื่องได้นะครับ ส่วน ต่อมาก็จะเป็นตัวปรับการกินของใบมีดนะครับ สามารถหมุนขึ้นลงได้ตามขนาดของสายไฟที่เราจะใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทดสอบการทำงานกันเลยนะครับ ตัวสายไฟตัวนี้ขนาด สิบ มิลลิเมตรนะครับ เครื่องตัวนี้ใช้งานง่ายครับ เพียงแค่กดปุ่มเนี่ยครับ อันนี้เป็นสตาร์ท เริ่ม ตัวนี้ก็เป็นหยุดการทำงาน stop มีแค่นี้เลยครับ ก่อนใช้งานเราก็จะปรับ ปรับตัวประคองสายไฟให้มัน พอดีกับขนาดของสายไฟที่เราจะ ทำการปอกนะครับ ผมจะเริ่มการทำงานนะครับ